นานๆทีจะออกมาตลาด ตอนนี้หิวข้าวแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปหาข้าวกินเดี๋ยว ไป let's go ทำไม อยากลงกระทะเหรอ ฮะ หืมหืมอยากลงกระทะเหรอ ยังไง อยากลงกระทะเหรอ เดี๋ยวก็ได้ลงกระทะหรอกมึง ลงกระทะไหม มึงอะ <laughs> ดูควันอะไร มาแล้วเว้ย เฮ้ย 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 กับ มีหยกพิเศษทำเองอาย ก็พิเศษมีหยกเลย กินให้หนำใจกินให้ตายไปเลย เนี่ยโคตรเยอะ ไป จัดไปหนึ่งคำกับเช้าเช้าแบบนี้ โอ้ย กูใช้ตะเกียบไม่เป็นว่ะ ใช้ตะเกียบไม่เป็นก็อาจจะใช้หน้ากูเนี่ย อืม ไก่ ไก่ทอด Have a good day นะ อืม อืม อีกคำหนึ่ง อืม ขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ อ่า บอกเลยว่ากูไม่มีวันผอมละชาตินี้ <laughs> อร่อย